ยังคงเป็นประเด็นให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องสำหรับคดีทลายเครือข่ายเว็บพนันมาเก๊าแปดแปดแปด ที่สาวดิวอริสราดาราสาวชื่อดังออกมาแฉข้อมูลว่าพี่น้องสี่บอเป็นเจ้าของเว็บพนันดังกล่าวทำให้ตำรวจถึงกับนั่งกันไม่ติดต้องเปิดปฏิบัติการกวาดล้างเครือข่ายและมีการจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องล่าสุดพันตำรวจเอกจักรพงษ์นุชพดุงผู้กำกับการสภ.ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิได้นำตัวร้อยตำรวจเอกคุณากรขจรบุญถาวรหรือผู้กองไบรท์รองสารวัตรฝ่ายตรวจคนเข้าเมืองขาออกสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองออกจากห้องคุมขังเนื่องจากครบกำหนดฝากขังเจ็ดวันหลังถูกลงโทษทางวินัยเหตุขาดราชการตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาและครบกำหนดในเที่ยงคืนที่ผ่านมาผู้กองไบรท์ได้รับการปล่อยตัวโดยทันทีที่ครบกำหนดจากนั้นตำรวจได้นำตัวไปห้องสอบสวนซึ่งตั้งอยู่บริเวณชั้นล่างของอาคารที่ทำการก่อนทำการลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานจากนั้นได้นำตัวผู้กองไบรท์เดินไปยังอาคารที่ทำการของกองบังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสองซึ่งเป็นต้นสังกัดของเจ้าตัวโดยระหว่างการเดินไปยังอาคารที่ทำการผู้สื่อข่าวได้สอบถามว่าเจ้าตัวมีความเกี่ยวข้องหรือรู้เห็นในเว็บไซต์พนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดหรือไม่และในการเดินทางออกต่างประเทศจนขาดงานเกินสิบห้าวันเป็นการตั้งใจหลบหนีหรือต้องการไปตั้งหลักเพื่อต่อสู้คดีหรือไม่ขณะที่เจ้าตัวไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นแต่เดินมุ่งหน้าไปยังจุดรายงานตัวด้วยสีหน้าเรียบเฉยก่อนจะเข้าไปรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนของทางต้นสังกัด ด้านพลตำรวจตรีมนตรีแป้นเจริญผู้บังคับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองสองในฐานะผู้บังคับบัญชาของผู้กองไบรท์ซึ่งเป็นผู้รับตัวในช่วงเวลาดังกล่าวเปิดเผยหลังจากรับตัวว่าขั้นตอนหลังจากนี้ทางต้นสังกัดจะรับตัวผู้กองไบร์ทกลับมาปฏิบัติหน้าที่ภายในสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองต่อแต่จะให้ปฏิบัติหน้าที่ในส่วนที่ไม่เกี่ยวข้องกับพยานหลักฐานและสำนวนคดีหรือจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานได้และยังไม่มีคำสั่งจากผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าจะย้ายไปช่วยราชการยังจุดใดส่วนการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเรื่องการขาดราชการเกินสิบห้าวันก็ถือว่าได้ทำการลงโทษเจ้าตัวแล้วตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่หากมีการร้องเรียนในส่วนอื่นเข้ามาอีกก็จะมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนตามขั้นตอนต่อไปแต่ในเบื้องต้นขณะนี้ยังไม่มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนในประเด็นอื่นๆนอกจากนี้ในช่วงก่อนที่จะมีการรับตัวกลับมาได้มีการตรวจสอบข้อมูลในฐานข้อมูลหมายจับต่างๆไม่พบว่าเจ้าตัวมีหมายจับติดตัวในคดีใดๆจึงปล่อยให้เดินทางกลับบ้านได้และให้กลับมาทำงานในวันนี้วันที่แปดกุมภาพันธ์ ทั้งนี้ยืนยันว่าในการดำเนินคดีกับผู้กองไบร์ทไม่ได้มีการให้ความช่วยเหลือบุคคลดังกล่าวแต่ประการใดและลงโทษไปตามระเบียบที่มีอยู่ซึ่งหากเจ้าตัวถูกดำเนินคดีหรือมีหมายจับก็พร้อมให้ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนดำเนินการได้ทันทีทั้งนี้มีรายงานจากสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองว่าในระหว่างการรายงานตัวและการพูดคุยกับผู้บังคับบัญชาเบื้องต้นทราบว่าเจ้าตัวเตรียมจะยื่นหนังสือลาออกจากราชการตำรวจเนื่องจากเห็นว่าความสัมพันธ์ของตนเองกับพี่ชายและกลุ่มผู้ต้องหาทำให้เสื่อมเสียไปถึงผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานจึงไม่อยากให้เกิดความลำบากใจในเรื่องดังกล่าวอีกทั้งยังยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์มาเก๊าแปดแปดแปดแต่ยอมรับว่าพี่ชายและกลุ่มเพื่อนมีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจดังกล่าวจริงแต่ตนเองไม่ได้มีส่วนรู้เห็นใดๆโดยในวันนี้ช่วงสายจะเข้าไปให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนชุดที่ทำคดีดังกล่าวที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือสอทเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจและให้ข้อมูลต่างๆที่ชุดสืบสวนสอบสวนต้องการ
ไม่พลาดข่าวสำคัญระดับท็อปได้ง่ายๆ ทุกที่ทุกเวลากับแอปพลิเคชัน Top News รับการแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ แชทคุยหน้าไลฟ์ได้ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ทั้ง App Store และ Play Store